สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย Channel นะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
FC ของต้อมน้อยด้วยนะคะ FC ทั้งสองคน ก่อนอื่นแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ทำที่ติดตามแล้วก็ support เราทั้งสองอย่างดีมาเป็นตลอดมาตลอดนะคะกะคือมื้อนี้สำหรับทุกคนที่อยากหูอยากถามทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้นี่ลุยกับต้อมน้อยก็เปลี่ยนสถานะจากเป็นผัวเป็นเมียกับเป็นหมู่กันพี่น้องคะก็คือต้อมน้อยจะไปดูแลคุณปู่ที่บ้านนะคะไปดูแลคุณปู่ไปอยู่กับลูกอ่าก็คือเฮาก็จะแยกกันอยู่นะคะพี่น้องคะก็คือฝั่งนี้นี่ลุยก็บ่สามารถที่จะไปพุ่นดูแลคุณปู่ได้กะดูแลคุณแม่กับพ่อทั้งนี้คือกัน ก็เลยตัดสินใจอ่าแยกกันอยู่นะคะกะแต่ในเรื่องการทำงานอ่าในเรื่องว่าเฮ็ดงานก็คือก็ยังเฮ็ดงานคือเก่าตอนน้อยก็สิมาขับรถคือเก่าก็จบฤดูกาลถึงจะบ่ได้ขับกับปีหน้าฤดูกาลหน้าก็ว่ากันใหม่ถ้าเพิ่นจะขับหรือบ่ขับหรือจั่งใดนะคะ
ไปคือเก่าครับกับขับรถคือเก่าอันนี้คือเก่าทุกอย่างเหมือนเดิม ก็พูดคุยกันกันเหมือนเดิมก็ไปมาหาสู่กันคือเก่านะครับ แต่ว่าขอไปอยู่กับพ่อสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
ก็
ฮัลโหลลูก
ลูกโทรมาแบบ
โอเคลูกเดี๋ยวพ่ออยู่บ้านแม่อยู่อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อไปรับ นั่งนั่งนั่งรอแป๊บหนึ่งพ่อโอเคลูก
ลูกมาหอดแล้วพี่น้อง ก็เราคุยกันตกลงกันแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าแยกกันอยู่แล้ว ก็ก็เลยทำไมถึงชี้แจงว่าจะแยกกันอยู่หรือว่ายังไงนะคะ ก็คือถ้าแยกกันอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่า อันนี้คือเรื่องของอนาคต ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปมีคนใหม่ มันก็สิบ่ได้มีปัญหาว่าบ่ทันได้เลิกกันเป็นหยังคือไปมีใหม่นู่นนี่นั่นนะคะ ก็ต่างคนต่างอิสระขึ้นอิสระให้กันนะคะ ต่างคนต่างอ่าขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างให้กัน ก็คือต้อมน้อยก็จะได้งัวได้ควายไปนำนะคะแล้วก็รถก็ถามว่าจะเพิ่นจะเอาฟอร์ดบอหรือจะกับฟอร์ดมันก็ต้องไปเสียงวดต่อเพิ่นก็เลยจะเอามิวเอ็กนะคะเพิ่นจะเอามิวเอ็กแล้วก็รถไถ แต่ว่ารถไถยังใช้ร่วมกันอยู่ เพราะว่าก็ยังผ่อนฟอร์ดอยู่บ่ทันเบิดกะกะใส่ร่วมกันไปซะก่อนในปีสองปีก่อนก่อนจะออกใหม่นะคะกะในเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งซี้กะก็คือต่างแยกกันแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคือพวกนี้ไปเที่ยวบ่อยู่เฮาก็ยังไปมาหาสู่กันคือเก่านะคะ เป็นเพื่อนกันงานขึ้นบ้านใหม่เจ๊ยาวก็อาจจะมาช่วยงานนู่นนี่นั่นมีงานมีการกับไปซอยนะคะ
เดิม
พูดกับ เอฟ ซี ไหม
ก็บ่ได้ บ่ได้สร้างบ่ได้หยังกันเนาะพี่น้องก็คือคุยกันดีๆแล้วคุยกันมันขึ้นอยู่คนสองคนคุยกันนะครับเฮาเฮาเข้าใจกันคุยกันดีๆนะครับเฮาบ่ได้แบบว่า แบบแตกม้างกันแบบเด็ดขาดนะครับเฮาก็สามารถเป็นพูดคุยกันได้ไป สามารถไปหาลูกได้ถ่ายคลิปกับคุณปู่ได้ก็บ่ได้ห้ามบ่ได้หยังก็บ่ได้บ่ได้ว่านะครับก็คือถ่ายได้อะไรปกติได้ไปหาสู่กันได้ปกตินะครับแต่ว่า ก็ แยกทางกันถ้าเกินก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ถ้าเกินช่วงนึงนะครับ ก็ไปอยู่บ้านกับคุณปู่ นะครับ
ก็คุณปู่ก็ป่วยด้วยนะคะ เพิ่นก็ไปดูแลคุณปู่ ก็ ทั้งสองก็ ปีแล้วถามว่า บางคนกะ ก็ยังจะด่ามาไปอยู่ว่าเออเขามีทุกอย่างแล้วคือต้อมน้อยได้บ้านได้รถแล้วนู่นนี่นั่นอ่าคอยเปย์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกลับไปก็บ่ให้คิดจังสั้นนะคะพี่น้องเพราะว่าคือเรามาอยู่ด้วยกันสองคนเข้าไปนอนอยู่ป่าอย่างเราไม่ได้มีอะไรแล้วก็คุณปู่ก็ให้วัวมาหนึ่งตัวในราคาหกหมื่นบาทตอนนั้นหนึ่งตัวเพื่อที่มาต่ออันนี้ล่ะกะทางนี้ก็มีสวนยางกะกรีดยางเลี้ยงงัวกะมีเงินแน่กะเลี้ยงหมูไปเอาไปมากกะได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เก็บเงินกันมาเรื่อยๆนะคะก็ถามว่า เปบ่ กะคอยเป็นคนเก็บเงินคือเราหาเงินทั้งสองทำงานทั้งสองแต่ก่อนค่อยเป็นคนถือเงินคนเดียวรายได้เขาข่อยก็เป็นคนถือรายได้ข่อยข่อยก็เป็นคนถือเพราะว่าข่อยเป็นคนเก็บเงินคือนะตอนนี้ เราทั้งสองก็ต้อมน้อยก็มีบ้าน บ้านเราก็ไปสร้างให้ฝั่งต้อมน้อยก็มีรถต้อมน้อยก็ได้นะคะแล้วก็ฝั่งเราฝั่งของนิลุยเอง นิลุยกะมีบ้านแล้วก็มีรถ ก็คืออ่าต้อมน้อยก็มีรถไถแล้วก็นี่ข่อยก็มีฟอร์ดแล้วก็มาเจตตี้ก็คือแบ่งสรรปันส่วน อ่าเท่าๆกันคือได้เท่าๆกันแต่ว่างัวก็อาจจะอยู่นี่หลายกว่าเพราะว่าพื้นที่เรามันมันมีเยอะจังซี่นะคะ ก็เพิ่นกะ เอาตามที่เพิ่นเอาพี่น้องคะ ก็ในเรื่องการทำงานก็ยังไปปกติลูกๆลูกเต้าการดูแลการขับรถนู่นนี่นั่นก็ยังปกติเหมือนเดิมนะคะจนกว่าจะปิดฤดูกาล กะเพิ่นกะว่ากะวางแผนไว้ว่าถ้าปิดฤดูกาลถ้าบ่ได้ไปขับรถ อ่าถ้าไม่ได้ไปขับรถ ก็จะมีแผนไปเปิดร้านข้าวมันไก่ใช่ไหม
ก็คิดว่าไปขายของขายหยังล่ะก็ดูอยู่ใกล้ๆคุณปู่นะครับ
ก็ถ้าอยู่บ้านมันก็ได้กลับไปเพราะว่าคุณปู่เพิ่นเป็นไขมันในเส้นเลือดเนาะเพิ่นกะ
ตอนนี้ก็ไข่ไข่กับไอไอแบบ
มีวูบมีหยังแนงสินะก็คือมีลูกมาอยู่อยู่แต่ว่ามันกะนี่แหละพี่น้อง ก็เลยถ้าจะก็คือกะทาใส่นี่ลุยไปอยู่พุ่นกลับไปบ่ได้เพราะว่าคุณแม่ก็คงไม่ยอมให้ไปเพราะฉะนั้นก็เลยตกลงกันก็คือ กะแยกกันอยู่กับเป็นหมู่กันกับบ่ได้ผิดบ่ได้พ่านกัน อันนี้เข้าใจว่าไม่ได้ผิดใจกันนะคะ ยังเป็นหมู่กันยังคุยกันได้คือเก่า
ทุกคนคิดอยู่แล้วแหละว่าดราม่าอยู่แล้วแหละเพราะว่า
อ่าพูดดราม่ากับสิดราม่าคือเก่า
แม่นก็ก็จะจับไปห้อยไปแขวนกับบ่เป็นหยังนะครับ ก็ยอมรับผิดก็ยอมรับไอ้น้อมน้อมเพิ่นเป็นหยังน้อมคำตีส้มน้อมรับผิดว่าอิหยังหยังก็ด่าบ่เป็นหยังนะครับด่าด่าด่ากับบ่เป็นหยังเพราะว่าจังไดล่ะ
อนาคตมันก็บ่มีไผฮู้เนาะ
แล้วก็คุยกันแล้วขึ้นขึ้นอยู่คุณสองคนเฮาคุยกันเข้าใจคุยกันนะครับ คุยกันรู้เรื่องแล้ว แบบเฮา
คนสองคนคุยกันรู้เรื่องแล้ว ค่อยก็คุยกันรู้เรื่องตกลงกันปกติแล้วนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าวันข้างหน้า อาจจะขึ้นมาหากันหรือบ่ขึ้น หรืออาจจะอ่าดูแลครอบครัวไผมั่นไปยังสี่ไปตลอด ก็เป็นความเข้าใจกันของคนสองคนที่เราตัดสินใจแล้วนะคะ เมื่อนะอ่าก็ยังจะไปมาหาสู่กันอยู่พี่น้องก็คือถ้าเปิดร้านข้าวมันไก่ เออข่อยก็สิไปรีวิวให้เปิดร้าน ก็ข่อยก็บอกอยู่แนะนำว่าก็ถ้าเปิดก็ทำทำเลดีๆ เปิดดีๆก็คือเป็นการตัดสินใจของเขา ก็คือต้อมน้อยก็มีทองห้าบาทที่ติดตัวไปนะคะ ก็อาจจะเป็นกะเป็นเงินก้อนก้อนหนึ่งที่จะถ้าไปเปิดร้านได้ข่อยกะพร้อมที่จะไป support ไปรีวิวไปหยังโปรโมทซอยได้ ก็จะได้ขายกับลูกลูกชายเวลาเลิกเรียนมากสิมาขายซอยพอก็จะกลับบ้านไปหา ขอบคุณนะคะ ที่คอย support เราสองคนมาตลอดขอบคุณมาก ๆ นะคะ